ตีตรงไหนไม่เห็นสภาพศพไหม
หัวเละหมด เละหมดเลยหัว
อืม
แต่ข้างล่างยังดูดีเลย
อืม
ใช่เละหมด
โหดไหมเด็กแม่
โอ้โหดเกิน
ตำรวจตามรวบหนุ่มลิทัวเนียฆ่าสยองแฟนสาวสองชาวสุรินทร์ได้แล้ว หลังก่อเหตุหนีกบดานที่พัทยา ด้านแม่เหยื่อเปิดใจ ลูกเป็นเสาหลักของครอบครัว วอนให้ได้รับโทษสูงสุด ไปติดตามรายละเอียดกันได้กับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
น่าจะใช้ขวดตี
น่าจะใช้ขวดตี
อ๋อ
เต็มบ้านเลย
อืม
ตีตรงไหนไม่เห็นสภาพศพไหม
หัวเละหมด เละหมดเลยหัว
อืม
แต่ข้างล่างยังดูดีเลย
อืม
ใช่เละหมด
โหดไหมเด็กแม่
โอ้โหดเกิน
เห็นครั้งสุดท้ายตอนไหน
วันที่27
เขาไปไหนเขาจะไปไหน
เอาเหล้าไปให้แม่กินเบียร์ซื้อเบียร์มาให้ลังหนึ่งที่บ้าน กินที่บ้าน
อ๋อ แล้วยังไงต่อ
แล้วต่อไปเขาก็เมาแล้วเขาก็กลับ
อ๋อ
บ้านประมาณสัก3 ทุ่ม
อืม
กลับมาปุ๊บพอประมาณตี 2
ครับ
หนูไปตลาดเนาะหนูต้องซื้อของ
ครับ
ไม่เห็นเขาแล้ว
อืม
เพราะว่ารถก็หายอะไรก็หายโอ้ยบ้านเขามิดชิดมากเขาปิดประตูแบบไม่ได้ยินเลยบ้านเขาดูอ่ะเนี่ยกำแพงก็มีใช่ไหมประตูเขาก็มิดชิดไม่มีใครเข้าบ้านเขาได้เลยหนูยังไม่เคยเข้าเลยพ่อแม่เขาทำมาปุ๊บเขาจะอยู่กันสองคนเลยจะไม่ยุ่งกับใครด้วย
เวลาเห็นเขาเมาไหมเคยเห็นเขาเมาไหม
ลูกเหรอ
ไอ้ฝรั่ง
เพิ่งมาวันนั้นแหละที่ไปกินกับหนู
อ๋อกินนานไหมครับ
ประมาณ4 โมงถึง3 ทุ่ม
มีอาการอะไรไหม
เมาแล้วร้องเพลงร้องอะไรแบบทำเหมือนไม่มีอะไรแต่ขาเขามีแต่เลือด แต่ไม่ได้เอะใจนะเพราะว่าขวดแตกโดนขากระเด็นโดนขา เนี่ยตอนนั้นตอนไปนั่งกินกับหนู
อ๋อ แตกแตกตรงนั้นหรือว่าแตกจากที่อื่นมา
ขา แตกแต่ที่บ้านแล้วเขาเดินไปแล้วมันมีรอยสะเก็ดโดนขาเขาไง
แล้วแฟนเขาไปด้วยไหม
ไม่แฟนตายแล้วตอนนั้นอะ
คิดว่าตายแล้วเนาะตอนนั้น
ตายแล้วแหละตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ แสดงว่าไอ้ที่แตกขวดโดนขาบอกว่าขวดแตกโดนขา
ใช่เขาโดนขากระเด็นโดนขาสุดสะเก็ด
อ๋อแสดงว่าสู้ต่อสู้กันหรืออะไรเงี้ย
ต่อสู้กันมันน่าจะตีหัวเละหมดเลยอ่ะ
ในสัญญาบอกอยู่ครับว่าเช่า7 วัน เช่าตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่12เดือน 5ครับทางแอดมินบริษัทเป็นคนติดต่อครับ ว่า จะเช่าต่อหรือว่าจ่ายเงินหรือว่าจะคืนรถเขาก็บอกเช่าต่อ ก็เช่ามาเรื่อยๆจ่ายโอนเงินจ่ายมาเรื่อยๆ เป็นสลิป เป็นมือถือของคุณคนที่ตายโอนมาครับโอนมาให้วันละ1,200 1,200จนเมื่อวานเนี่ยครับตำรวจถึงโทรมา ว่าทางผู้เช่าตายแล้ว ครับผม
รู้สึกตกใจไหม
ตกใจพี่เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลย 3-4 นายโทรมาว่า คนเช่ารถที่เป็นกระเทยคนนี้ที่ผมส่งรถตายแล้ว ผมคนรู้ยังไม่หายเลยพี่ตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วตอนที่เขามากับชาวต่างชาติอ่ะเขามีพิรุธอะไรไหมคุยกันเห็น
ตอนรับรถเสร็จครับเขามีทะเลาะกันนิดนึงครับ ฝรั่งจะขอเป็นคนขับ
อืม
แต่พี่กระเทยไม่ให้ขับ กลัวไปบ้านไม่ถูก ก็มีปากเสียงนิดหน่อยแต่ว่าพี่กระเทยก็ยอมให้ฝรั่งขับครับ เพื่อจะได้เป็นการไม่ทะเลาะกัน